เน่ยายหนู
You finally arrived, Arrisa.
เดี๋ยวจะสอนวิธี การ Solo ให้กันละกัน
What happened? The situation, the trial, and perhaps join.
อ่า ไม่
What do you mean? Think you can take on two bishops by yourself? I'll take my chance. An arrogant girl, huh?
<laughs>
Fine. Be my guest.
เออ watch me watch me เอาละ ไม่เอา ไม่ดู ไม่ดู cutscene อย่างนี้ ไปไหนแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไอ้นี่ เอ้ย นิสัยไม่ดีเลยเหรอ โอ้โห กะผิดอีกแล้วโอ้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 ยโหรอดแล้วนะฮะ อีดอกดิเฮ้ยหลบได้ ไงแฮร์รี่ได้เว้ยวู้ ฮู้
She looks like a tough opponent,
อะไร
sister.
มา
Have you rested enough,
ฮูยอ
Persephone's underdog?
เฮ้ย
You borrowed my body and strength.
อย่าเพิ่งคุยกัน อย่าเพิ่งคุยกัน
It's time to get to work.
เอา
Since you're asking me so nicely, I suppose I can lend you a hand.
โอ้โห ใครลงมาสู้ โอ้ my god มาเปล่าลงมาเปล่าลงมาเปล่า โอ้โห นี่สายฮีที่ว่า อีดอกนี่ อุ้ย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 โอ้เอโอ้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 หลบหลบก่อนหลบก่อนหลบแป๊บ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 วิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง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 ไปไหนแล้วเอ้ยโยโอ้โหไงอะไรจะควบโอ้เออ
Give it your best shot.
อะ
That's what makes the game fun!
สนุกคนเดียวเถอะเออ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 ฟาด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 รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวใจเรียงคนเรียงคนเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยขอขอวิ่งระยะห่างมาก่อนมันไปอีกแล้วอ้อหัวโนเลยโอ้ยหายแล้วมันเสกโอ้โห
What a disappointment.
Backing out? You want me to...
นบ
An arrogant girl.
<laughs> นบโอ้ยหลบไปได้อีกแล้ว โอ้โห ได้ดิ มันหลบไม่ได้อีกอะทำไม โอ้โห โอ้โห อย่าหัวเราะ อย่าหัวเราะ นี่ไงเรา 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 นี่ไง นี่นะ โอ๊ย หัวเราะ หัวเราะ เออ เป็นไง
She looks like a tough opponent,
เออ
sister.
อุ้ย วืดว้าว
Have you rested enough, Persepolis underdog?
ไม่โดน โอ๊ย
You borrowed my body and strength.
ปับปับปับ
It's time to get to work.
ปับปับปับ
Since you're asking me so nicely,
ปับปับ เอา
I suppose I can lend you a hand.
โอเค เตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัว กินยาก่อน กินยาก่อน มาแล้ว มาแล้ว อีน้องมาแล้ว เรายิงน้องได้ป่ะเนี่ย เหมือนจะได้นะ คิดว่า เอาอันนี้ก่อนไปแล้วกัน เอาเจลซี่ไปกินกันแล้วกัน นี่โอ้โหอะ เอาเลือดหมด
This is the limit of my body.
เอาเลือดหมด <laughs> What the
I'll leave the rest to you,
เอา
sister.
เอางี้เลยเหรอ เออเออเพิ่งรู้เลยว่ะ โอ้โห เอา come on
Let me show.
เออ มา เฮ้ย กระชากตื้อ come on โอ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ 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 โอ้โห โหโหลอย
I'm
โอ้โห
bored. The game ends now.
ได้ว่ะ ได้ว่ะ
Backing out? An arrogant girl.
นบ เฟสไหนเนี่ย เฟสไหนเนี่ย อย่าบอกนะเฟสแรกอะเฮ้ย เฟสสองเลย โอ้โห
Let me show you the difference between a creation and a god.
โอ้โห ปลิวเลย เฮ้ย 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 เกิน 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 โอเค ขอดูท่าก่อนนะ เออ มันต้องอย่างนี้ ใช่ไหม มา เฮ้ย เออ มา ป๊าบ ป๊าบ อุ้ย แฮร์รี่ แล้วก็ เสียบ มา มา แฮร์รี่อีกแล้ว อีกรอบ เอ้ย มา come on แฮร์รี่อีกรอบ แล้วก็เสียบอีก เออ เอาดิ come on เฮ้ย อะไร โอ้เบ่งพลัง มา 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 โอ้ โอ้ เฮ้ยใจเย็นหืมเดี๋ยวเดี๋ยวมันรัวหมัด โอ้ยทำไมกันไม่ได้ เออเอาแล้วเอาแล้วเสียบปึ๊กมา ปึ๊บปู
Your journey ends
เฮ้ยโอ้ย โอ้โห ขวา
here.
เออ โอ้มีความแรงมากไหมเนี่ยอุ้ยโอ้โห
Your journey ends here.
เฮ้ย โอ้โห อีดอกเฮ้ย โอ้โห โอ้โหปิวเลย ปิวเป็นลูกกิ๊กขนุนเลย เฮ้ย เอ้ยมา parry อีกรอบนึง parry อีกรอบนึงอีกรอบนึง กินยาแป๊บ parry อีกรอบเอาเสร็จโจร เอาคือเมื่อกี้หน่อยดีนะเมื่อกี้จับขวาสองรอบสามรอบบ้าเปล่าฮะ นี่สาว โอ้โอ้โห มาอีกรอบนึงอีกรอบนึง เออเออเออมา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  โอ้ย อุ้ยอะไรกันจะมาจับ จะมาจับอีกรอบเหรอจะมาจับอีกรอบเสียบอีกรอบ
Well done. I'm impressed.
สามเทคผ่านครับ นี่เป็นไงเชื่อยัง
You've actually won!
ใช่
I can't believe you defeated two bishops at once! Thank you!
ธรรมดา
Well, this is for you. Take it and be grateful. Soon,
อ่าฮะ
I'll meet you, Master Loskid.
โอเค